สวัสดีครับซุมือกับพ่อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สิมาเว้ามานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้รายการภาษาไทยถิ่นอีสานสิพาท่านไปเที่ยวงานไหมขอนแก่นก่อนครับ งานไหมขอนแก่นนี่เป็นชื่อสั้นๆเด้ครับชื่อยาวๆอย่างเป็นทางการกับงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดขอนแก่นครับ จัดมาพูนครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พุ่นเด้ครับจัดต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนฮอดวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีครับ พี่น้องไปเที่ยวกันหรือยังครับ ถ้าหากว่าบ่ไปก็ขอเชิญนะครับเด้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมมหรสพความบันเทิงเรื่องล่มดนตรีหมอลำมีเต็มนะครับ การออกร้านหน่วยราชการเอกชน การจำหน่ายสินค้าหลากหลายมากมายครับ ที่สำคัญงานไหมนะครับก็ต้องมีผ้าไหม ผ้าไหมนี่หลากหลายมื้อนี้ให้ท่านไปชมอีกแง่มุมหนึ่งของผ้าไหมเมืองขอนแก่นครับ และก็ของจังหวัดใกล้เคียงครับ เพิ่นนำมาว่างจำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องหลายบูธหลายซุ้มด้วยครับทั้งของต่างประเทศพวกลาวพม่าจีนกัมพูชาเนี่ยครับก็เอาผ้าไหมมาขายพร้อมด้วยครับเอาอยากสิขอเชิญชวนสนับสนุนกันนะครับ ในงานไหมขอนแก่นนี่นะครับจังที่ท่านฮู้แล้วครับมีของมากมายหลากหลายมาขายมื้อนี้รายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ขอเสนอคำว่าเข่าจีครับคำว่าเข่าจีออกเสียงว่าเข่าจีเข่านี่ก็คือข้าวนี่นะครับจีกับปิ้งย่างนี่แหละนะครับเข่าจีคำว่าเข่าจีเป็นคำนามหมายถึงข้าวเหนียวนึ่งปั้นเป็นก้อนนำไปปิ้งไฟให้เกรียมว่าสันนี่ครับ ในงานไหมนี่นะครับเข่าจีนะครับก็ถือได้ว่าอ้าวเป็นเข่าจีเงินล้านเด้ที่ท่าน เห็นอยู่ในขณะนี้ครับขายในงานไหมครับก็เป็นของดีเมืองขอนแก่นที่การันตีโดย โอท็อปขอนแก่นครับผ่านมาตรฐานอย.พร้อมเนี่ยครับผู้ว่าขอนแก่นก็รับรองพร้อมเนี่ยครับเป็นข้าวจีที่ข้าวนุ่ม ข้าวนุ่มๆครับกับไข่ฟูฟูของดีที่เด็ดในงานเทศกาลไหมขอนแก่นนะครับคุณอนัญญาปทุมชาติเจ้าของร้านเพิ่นก็บอกว่าเปิดขายมาพูนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปกติกยุคขายอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนี่แหละครับฟังสวนรัชดานุสรณ์ครับขายรอบเช้ารอบบ่ายพร้อมเนี่ยครับอ่าในงานไหมนี่เพิ่นก็เอามาขายกันด้วยครับตั้งแต่บ่ายสี่โมงฮอดสามทุ่มซึ่งก็ตั้งร้านอยู่ทางเข้าประตูศาลากลางขอนแก่นฝั่งทิศตะวันออกฝั่งที่มีหอพระใกล้ๆกับซุ้มเหล่ากาชาดนะครับ สังเกตเห็นง่ายครับทางเขานี่ก็มีคนต่อแถวกันยาวเลยนะครับแน่นอนที่สุดร้านนี้ก็มีข้าวจีที่นุ่มและหอมจนคนต้องต่อเข้าคิวเป็นทางยาวนี่แหละครับคุณอนัญญาเจ้าของร้านที่เป็นกันเองเพิ่นก็บอกกับผู้ว่าขอนแก่นด้วยครับบอกว่าเอออ่า เป็นระบบครอบครัวว่าซั่น ข้าวที่เอามาเฮ็ดนี่ก็เป็นข้าวที่โอ้บ่แม่นธรรมดาเลือกข้าวเหนียวสารเหนียวครับที่เป็นข้าวสารใหม่ๆเป็นต้นฤดูกาลเก็บเกี่ยวเพื่อที่สิได้ข้าวที่มันอ่อนละมุนว่าซั่นหนึ่งแล้วหอมไปสามบ้านสี่บ้าน ส่วนไข่ไก่เพิ่นก็บอกว่าต้องเป็นไข่ที่หัวก็หลุดออกจากก้นไก่พร้อมเด้ครับเพื่อสิได้ความสดใหม่ให้เนื้อไข่มีความเหนียวนุ่มกว่าปกติว่าซั่นกรรมวิธีเนี่ยไฟอ่อนไฟแห้งอันนี้เป็นเคล็ดลับของเพิ่นว่าซั่นเอ้าขายมาแล้วยี่สิบปีครับฉะนั้นแซ่บครับแซ่บเอาไปซื้อกันครับมือหนึ่งพื้อหนึ่งเนี่ยเพิ่นขายก้อนละห้าบาทเท่านั้นเด้ครับเนี่ยก้อนละห้าบาทขายได้ประมาณเนี่ยครับ สองหมื่นแปดพัน บาท ต่อมือเด้อฟังบ่ผิดครับ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อมือครับสามทุ่มกระเบิดแล้วว่าซั่นเอาฉะนั้นไปเที่ยวงานใหม่ก็ลองไปซิมเบิ่งเด้อครับข้าวเหนียวอ่ากะนุ่มๆนะครับไข่กะนุ่มๆนะครับในอ่านี่แหละนะครับข้าวจีสรุปครับคำว่าข้าวจีเนี่ยครับออกเสียงว่าข้าวจีครับ ข้าวจีนี่เป็นคำนามหมายถึงข้าวเหนียวนึ่งปั้นเป็นก้อนนำไปปิ้งไฟให้เกรียมครับ พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสานและผมธีระพงษ์โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมือนี้ สำบายดีครับ